คนเหนือกรรม ประสบการณ์ปฏิบัติธรรม หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ตอนที่ สามสิบสาม ในตอนนี้คุณบุญส่งอินทวิรัตน์ได้เล่าถึงประสบการณ์ปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวันกับหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมท่านได้เล่าไว้ว่า วันหนึ่งใกล้ค่ำแล้ว ข้าพเจ้ายืนหนอกำหนดสติไล่ตามกลางกระหม่อมผ่าซีก เก้าสิบ องศาทะลุกลางลงระหว่างหัวแม่เท้าทั้งสองข้าง แล้วก็ให้สติไล่ตามจากหว่างเท้าทั้งสองขึ้นกลางกระหม่อม ทำไปทำไปทำอยู่นานหนักเข้าสติมันไปหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจไปเลยไม่ต้องไปไล่กวดวิ่งไล่จับกันให้วุ่นวายให้สติและลมหายใจเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน แหม ก็ทำยากอีกละนะ ไม่ใช่เขาจะยอมลงเอยกันง่ายๆวิ่งหนีวิ่งไล่ตามกันอยู่นั่นแล้วลำบากยากแท้หนอ ยืนหนอห้าครั้งหลายชุดอยู่พักใหญ่ ใกล้ค่ำวันหนึ่งแวบเดียวเอา้ากายละเอียดข้างในของข้าพเจ้าหลุดออกมายืนมองพิจารณากายเนื้อหยาบอยู่ข้างนอกเสียแล้ว เห็นชัดเลยไม่ได้เห็นด้วยตาแต่มันคล้ายๆเห็นหมดพร้อมกันทันทีไม่ใช่เห็นทีละส่วนเหมือนที่ใช้ตาเนื้อมองเจ้ากายทิพย์นี่สามารถเห็นแบบปรุโปร่งทั่วตลอดหมดในพริบตาเลยไม่ได้นึกดีอกดีใจอะไรรู้สึกเฉยๆจากนั้นก็ไปเดินจงกรมตามที่หลวงพ่อเจ้าคุณท่านสอนไว้ว่าให้ยืนเดินนั่งต่อเนื่องกันเหมือนกรอได้เข้ากระสวยอย่าให้มันขาดช่วงขาดจังหวะทั้งสามอาการนี้ กำลังย่างซ้ายย่างขวาเดินไปช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้ไม่ใช่เดินวันเดียวเดี๋ยวเดียวแล้วก็ไปนะครับ เล่นกันนานเลยทีเดียวก็ค่ำวันหนึ่งเดินจงกรมไปเรื่อยๆไม่ได้หวังอะไร วันเดียวกายเนื้อมันหายไปมองเห็นเท้าตนเองยกย่างเหยียบเห็นชัดเลยเอ๊ะ มันเห็นได้ยังไงก็เวลาเดินจงกรมเราไม่ได้เดินมองฝ่าเท้านี่นาแล้วกายส่วนบนมันหายไปไหนนึกรู้ตลอดก็ไม่ได้ตกใจไม่ได้ดีใจรู้สึกเฉยๆ จากนั้นก็ไปนั่งกำหนดในท่าอาสนะอันว่าอาสนะนี่ออกจะนั่งยากสักหน่อยนะครับ นั่งท่าอาสนะหรือท่าดอกบัวนี่จิตมันดิ่งลงได้เร็วมาก และทั่วตลอดหมดของร่างกายจะอยู่ในลักษณะเตรียมพร้อมทั่วตลอดหมด ข้าพเจ้าชอบนั่งท่าอาสนะนี้มาก ฝึกมาตั้งแต่เยาว์วัยเลยทำได้สบายๆเหมือนนั่งธรรมดาไปเลย นั่งท่านี้มันจะช่วยให้พลัง กุลดาลินีที่จะเคลื่อนไหวจากบริเวณกระดูกเชิงกรานระหว่างกระดูกสันหลังข้อสุดท้ายไล่ตามไขกระดูกสันหลังขึ้นกลางกระหม่อมแผ่ซ่านพลังไปเปิดสวิตช์ดวงตาที่สามที่สำคัญเมื่อพลังกุลดาลินีได้ถูกปลุกให้ตื่นแล้วไขกระดูกสันหลังจะถูกเปลี่ยนสีและก็แผ่รังสีได้อีกด้วย มันจะฟอกไขกระดูกสันหลังทั่วตลอดหมดไปจนถึงกลางกระหม่อมจนถึงเปิดดวงตาที่สามที่หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชสุทธิยานมงคล ท่านเคยชี้ให้นักปฏิบัติสติปัฏฐานกำหนดเห็นหนอระหว่างคิ้วทั้งสองข้างกลางหน้าผากนั่นเองอันนี้ได้ประโยชน์เหลือจะกล่าวได้ถ้วนถึงเอาไปใช้มองอะไรได้อย่างชนิดถูกต้องตามที่เป็นจริงเช่นเห็นว่าคนที่นั่งสนทนากับเรานี่คดในข้องอในกระดูกเล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงหรือหรือว่าเป็นคนซื่อตรงปากกับใจตรงกันก็เห็นได้เห็นว่าคนที่กำลังเดินเข้ามาหาเรานี่เขามีปัญหาอะไรเดือดร้อนเรื่องอะไรเป็นทุกข์เรื่องอะไรยังเอาไปช่วยเหลือขจัดปัดเป่าปัญหาได้ตั้งมากมายไม่รู้หมดอีกด้วยมันเกิดประโยชน์มหาศาล เห็นหนอกำหนดรู้ลงไปคนที่เดินมาหาเราคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าเราเป็นคนอย่างไรมีอะไรอยู่ในตัวบ้าง นึกรู้ตามไปจนกระทั่งยังรู้จิตใจคนที่นั่งสนทนากับเราเขากำลังนึกคิดอะไรหลอกลวงหรือซื่อสัตย์จริงใจไม่จริงใจมันรู้ได้อัตโนมัติไปเลย อ๋อ เกือบลืมไป เรื่องศัพท์คำว่ากุลดาลินีเดี๋ยวจะงงกันยกใหญ่ไม่ใช่ศัพท์ใหม่นะครับเป็นคำโบราณของท่านโยคีดาบทแถบเชิงเขาหิมาลัย ท่านกล่าวถึงเอาไว้ ห้าพัน ปีล่วงมาแล้ว เป็นอาการลักษณะของพลังจะเรียกว่าลึกลับก็ใช่จะเรียกว่าไม่ลึกลับก็ใช่มันหล่อหลอมรวมเอาพลังเกิดจากการฝึกสมาธิไปผนึกรวมกับพลังดินน้ำลมไฟดวงดาวมวลสารทั้งหมดของจักรวาลหลอมไหลเลื่อนเข้าสู่ไขกระดูกสันหลังบริเวณกระดูกเชิงกรานและก็ฟอกไขกระดูกสันหลังให้เปลี่ยนสีจากสีไขวัวธรรมดาให้เปลี่ยนสีและเกิดรังสี เกิดพลังขึ้นมหาศาลไหลเลื่อนฟอกไขกระดูกสันหลังไล่ตามไปเรื่อยๆถึงกลางกระหม่อมไปกดสวิตช์เปิดดวงตาที่สามที่เรียกว่าตาทิพย์ อยู่ระหว่างเหนือหว่างคิ้วทั้งสองข้างกึ่งกลางหน้าผากทำให้เห็นอะไรตามที่ธรรมชาติมีอยู่เป็นอยู่เข้าใจยากหน่อยนะครับเพราะปกติทุกวันคนเราไม่ได้เห็นอะไรตามที่ธรรมชาติเขาเป็นอยู่จริงๆเลยเห็นอะไรปลอมๆหลอกๆกันทั้งนั้นแต่เราไม่รู้ตัวเพราะไม่ได้ฝึกสมาธิสมถกรรมฐานไม่ได้ฝึกสติปัฏฐานสี่เลยทึกทักเอาว่าที่ตาเนื้อมองเห็นนั่นแหละคือของจริงถึงได้ถูกหลอกถูกต้มถูกตุ๋นถูกคดถูกโกงมาสารพัด นั่งทำสมาธิวิปัสสนากรรมฐานพอเข้าที่ลงตัวดีเหมาะเหม็งเอาอีกละไอ้เจ้าตัวกายละเอียดข้างในหรือว่ากายทิพย์เขาออกมานั่งประจันหน้ามองกายหยาบกายเนื้อของตนเองมองบ้านเก่าๆเรือนผุๆพังๆโทรมๆมองอยู่พักใหญ่จึงกำหนดรู้ดึงกลับแล้วจึงไปเดินซ้ำอีกชุดก่อนจะไปอาบน้ำสวดมนต์เข้านอนทำอยู่อย่างนี้สม่ำเสมอได้ผลดีมากเลยทีเดียวแต่ก็ไม่เคยดีอกดีใจไม่รู้สึกอะไรเฉยๆเพราะปกติฝึกฝนมาตั้งแต่เยาว์วัย สมัยเด็กเคยฝึกเพ่งกสิณมาก่อนแล้วธรรมกายก็ฝึกมาโชกโชนแล้วแต่ค้นลึกเข้าไปค้นลึกเข้าไปตามแบบฉบับกาลามสูตรบัณฑิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนคือต้องรู้จักเลือกเฟ้นเกิดเป็นคนถ้าไม่รู้จักเลือกเฟ้นจะเลื่อนระดับไปเป็น มนุษย์ เห็นจะหมดหวังกันในคราวนี้ ที่วัดอัมพวันสิงห์บุรีหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชสุทธิยานมงคลซึ่งข้าพเจ้าไปกราบเท้าขอฝากตัวเป็นศิษย์บอกสอนเรื่องทุกขณะจิตอยู่ในปัจจุบันปัจจุบันแบบนามธรรมจับต้องไม่ได้ก็ไปกำหนดรู้ด้วยสติปัฏฐานสี่กำหนดยืนหนอห้าครั้งทำได้หลายชุดสติมันจะดิ่งลงสู่ศูนย์กลางที่ตั้งได้เร็วแล้วก็ทำแบบสบายๆที่จะไม่สบายก็เห็นจะเป็นตอนยืนหนอนี่แหละ ยืนกันชาเมื่อยขาเป็นตะคริวจนขาสั่น ขามันจะระเบิดบางครั้งมีอาการตัวโยกโคลงได้อีกด้วย ยืนหนอให้ดีๆเป็นวิธีเรียบๆง่ายๆได้ผลเร็วมากทำให้จิตเราไม่ฟุ้งซ่านแวบเดียวยืนหนอห้าครั้งกำหนดลมหายใจกำหนดสติให้ดีๆแวบเดียวพลิกแผ่นดินเลย แผลงฤทธิ์อิทธิบาทแวบฉับพลันตัวข้างในกายทิพย์หลุดออกมายืนมองกายหยาบกายเนื้อพิจารณาไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเรายืนกำหนดได้อย่างนี้มันจะเป็นไปอยู่ในปัจจุบันทุกขณะจิตและยังดับสนิทเรื่องที่จะก่อภพก่อชาติของกระบวนการปฏิจจสมุปบาทไปพร้อมกันเพราะมันดับสนิทขันธ์ห้านิวรณ์ห้าไม่เหลือกระบวนการสิบสองอาการที่จะปรุงแต่งขึ้นวงกลมก่อภพชาติตามวิธีของปฏิจจสมุปบาท ฟันฉับเดียวข้อโซ่ถูกตัดขาดไม่สามารถก่อภพก่อชาติได้ ขันธ์ห้าจิตเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหลืออะไรอยู่ให้ปรุงแต่งอีกเล่าภพชาติจะก่อไปขึ้นได้ยังไงนิวรณ์ห้าดับสนิทไปพร้อมด้วยในโอกาสเดียวกันแล้วพร้อมๆกันนี้ยังอยู่ในปัจจุบันทุกขณะจิตไปอีกด้วยเลยหยุดก่อสร้างภพชาติทุกชรามรณะโศกะที่ไหนมันจะเกิดได้เล่าสิ้นภพชาติดับสนิทไปแล้วไฟดับแล้วขาวสะอาดบริสุทธิ์ไปแล้วทำไมต้องแต่งชุดดำไปงานเผาศพด้วยล่ะคนจีนเขาทำถูกคนตายให้ใส่ชุดขาวสะอาดไปร่วมงานแต่ประเพณีข้างไทยเราแต่งชุดดำ ดำทำไมอีกเล่าไฟดับไปแล้วมันสว่างแล้วภพชาติถูกเผาสลายไปแล้วขาวสะอาดสักทีไม่ได้หรือ สติปัฏฐานสี่นี่เป็นทางสายเอกแท้จริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทิ้งไว้เป็นมรดกให้แก่มนุษยชาติทั้งหมด วัตถุดิบทำเหมืองทองสุดขอบฟ้าก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนวัตถุดิบคือลมหายใจเข้าออกที่หายใจทิ้งไปวันๆเปล่าประโยชน์นี่แหละ จับเอาลมหายใจมากำหนดรู้ด้วยสติตัวเดียวเท่านั้นทำได้เมื่อใดนกเห็นฟ้าปลาเห็นน้ำเมื่อนั้นเฉียบพลันทันที หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชสุทธิยานมงคลกล่าวถ้อยคำลุ่มลึกเรียบๆง่ายๆเอาไว้ทุกขณะจิตอยู่ในปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันอดีตไม่ต้องไปอาลัยเก็บเอามาคิด มันเป็นขยะไปแล้วเน่าไปแล้วเอามาคิดทำไมอนาคตไม่ต้องไปจับตัววางตายเอาตรงนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้อยู่กับปัจจุบันเท่านั้นให้จิตอยู่ในปัจจุบันทุกขณะจิตถ้าเมื่อจิตอยู่ในปัจจุบันทุกขณะจิตแน่ชัดอยู่แล้วว่ากระบวนเพลงสิบสองอาการของกระบวนการปรุงแต่งภพชาติของวงกลมปฏิจจสมุปบาทถูกฟันฉับเดียวม้วนเดียวจบขาดสะบั้นข้อโซ่ก่อภพชาติถูกฟันฉับเดียวขาดสะบั้นหั่นแหลกดับสนิท ฝังไปแล้วจะเหลืออะไรให้ทุกข์ชรามรณะอีกต่อไปเล่า หลุดพ้นเสียทีไม่ได้หรือไฟมันดับสนิทไปแล้วแต่งชุดขาวไม่ได้หรือทำไมต้องไว้ทุกข์อีกเล่าทำไมต้องแต่งชุดดำด้วยเล่าข้าพเจ้ากำลังเน้นเน้นจี้จุดมรณสติชัดๆแฝงๆในคำกล่าวอยู่ในเชิงให้หัดอยู่แล้วนั่นเอง ข้าพเจ้ากล่าวกับทุกๆท่านที่มาพบข้าพเจ้าเกือบจะครบหมดทุกจังหวัดในภาคอีสานที่มาสัมผัสกับชีวิตและงานของข้าพเจ้า มักกล่าวฝากไว้เสมอๆว่า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นี้เป็นปีที่ข้าพเจ้านายบุญส่งอินทวิรัตถึงกำหนดต้องตายแล้วนะขอผลัดเขาได้เท่านี้แหละจะได้รับการผันผ่อนต่อระยะเวลาออกไปอีกหรือเปล่าสุดแต่ฟ้าดินไม่มีอะไรต้องกังวลอีกแล้วตายเสียทีก็ดีเหมือนกันเหนื่อยมามากจริงๆ การมีชีวิตอยู่ช่างเป็นสิ่งที่งามหาสิ่งใดเสมอเหมือนไม่มีอีกแล้วแต่น่าเสียดายทำไมต้องจบลงด้วยตายจริงทุกรายอีกด้วยเล่าสร้างขึ้นมาแล้วทำไมต้องถูกทำลายก็เพราะมันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นตถตามันเหลือแค่สามพยางค์เท่านั้นทั้งหมดในพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ย่อและย่อยและกรองแล้วกรองอีกเหลือแค่ตถตาสามคำเท่านี้เอง ใบประดู่ในฝ่ามือตถาคตกำมือเดียวแท้ๆที่พระพุทธองค์หยิบมาบอกมาสอนมนุษยชาติให้หลุดพ้น ถ้าสมมุติว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหยิบเอาใบประดู่ลายมาหมดทั้งป่ามาบอกมาสอน เสมือนยกเอาจักรวาลทั้งหมดมาบอกมาสอนหรือเปล่าแค่กำมือเดียวก็เรียนกันหลายพันชาติกว่าจะหลุดพ้นถ้าไม่ได้พบทางสายเอกสติปัฏฐานสี่ที่พระตถาคตวางเป็นมรรคเป็นวิถีเอาไว้ให้ เมื่อข้าพเจ้าไปได้เคล็ดวิธีกำหนดยืนหนอห้าครั้งได้มาจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชสุทธิยานมงคลเอามาใช้ฝึกสติปัฏฐานสี่พลิกแพลงฤทธิ์อิทธิบาทได้ผลมหาศาลรำพันไม่หมด ข้อที่รู้แน่ๆคือรวบรัดตัดตรงฟันฉับเดียวกระบวนการกระบวนเพลงสิบสองอาการของกระบวนการปฏิจจสมุปบาทถูกฟันฉับเดียวชกตูมเดียวฝังดับสนิทไปเลย อีกท่านหนึ่งได้เล่าประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวัน ของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมก็คือคุณพรศรี อินทวิรัต ได้เล่าพ่วงท้ายเรื่องราวที่ไม่ค่อยรู้เรื่องของคุณบุญส่งอินทวิรัตนิดเดียวของดิฉันอ่านเข้าใจไม่ยากเลยเรื่องของดิฉันคือปกติดิฉันป่วยเป็นโรคไมเกรนปวดศีรษะข้างเดียวปวดเป็นประจำรักษาประจำสม่ำเสมออยู่กับคุณหมอแพทย์หญิงอรทัย และก็แพทย์หญิงทรงขวัญก็หายบ้างเป็นบ้างพอไปหาหมอก็หายพอไกลหมอหน่อยมันก็ปวดขึ้นมาก็ทรมานเหมือนกัน อยู่มาวันหนึ่งปวดศีรษะมากโทรศัพท์ไปหาไปถามแพทย์หญิงอรทัยท่านไปต่างประเทศแพทย์หญิงทรงขวัญศิลารักษ์ท่านก็ไปต่างประเทศ เอ๊ะ และจะทำยังไงเอาละวันนี้ลองดูสักตั้งสู้กับโรคปวดศีรษะโดยไม่ใช้ยาดูสักทีสิ ก็กำหนดจิตสวดมนต์อโหสิกรรมและก็แผ่เมตตาทำอย่างแบบที่หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชสุทธิยานมงคลสอนไว้คืออโหสิกรรมก่อนทุกครั้งก่อนจะแผ่เมตตาจากนั้นข้าพเจ้าก็ลงนอนกำหนดปวดหนอปวดหนอเรื่อยไปกำหนดไปช้าๆสักพักเดียวปรากฏหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชสุทธิยานมงคลปรากฏองค์หลวงพ่อนั่งอยู่เบื้องเหนือศีรษะดิฉันหลวงพ่อเป่าศีรษะ ลมเย็นวูบผ่านสารพางกายรู้สึกสัมผัสได้แท้จริงไม่หลับไม่ฝันเป็นอาการรับรู้อย่างมีสติสัมปชัญญะจริงๆดิฉันยังไม่ได้นอนหลับแค่กำหนดรู้ปวดหนอปวดหนอทำเท่านี้ลงเอนกายนอนปวดหนออยู่ตามลำพัง คุณบุญส่งสามีดิฉันไม่อยู่มีแต่นางสาวพาสวรรค์ และก็เด็กชายพินโยบุตรสองคนนี้อยู่เป็นเพื่อนตอนแรกที่ปวดศีรษะก็รู้สึกจิตใจไม่ค่อยสบายเลยหวาดกลัวอะไรบางอย่างลึกลับบอกแบบบอกไม่ถูกเพราะไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหลังไหนดิฉันเคยจับสังเกตว่าคุณบุญส่งมีอะไรแปลกเช่นไม่มีตัวตนอยู่ในบ้านเลยเขาอยู่ไกลๆแต่กลับมาได้ยินเสียงเดินหรือว่าชงกาแฟหรือหยิบสิ่งของเปิดตู้กับข้าวหยิบถ้วยรินน้ำได้ยินอาการเหล่านี้ของเขาอยู่เสมอๆก็ทำให้อุ่นใจถ้าคุณบุญส่งไม่อยู่บ้านมันเหมือนอะไรขาดหายไปที่สำคัญยิ่งใหญ่แบบบอกไม่ถูก วันใดเธอไม่อยู่ลูกเต้าจะไม่ยอมลงมา ปิดเปิดประตูบ้านสวดมนต์หน้ารูปฉายาลักษณ์ของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณวัดอัมพวันแล้วก็ปิดห้องใครห้องมันนอนเงียบหมดเมื่อหลวงพ่อเจ้าคุณมานั่งอยู่เบื้องเหนือศีรษะเป่าศีรษะให้เท่านั้นหายปวดศีรษะเป็นปลิดทิ้งเลยดิฉันเชื่อมั่นว่าหลวงพ่อท่านเจ้าคุณมาเยี่ยมบ้านดิฉันบ่อยๆเพราะดิฉันสัมผัสได้ว่าท่านรักเมตตาคุณบุญส่งและครอบครัวเหมือนบุตรหลานแท้จริงท่านเป็นที่เคารพรักบูชาของครอบครัวดิฉันเป็นหลักชัยไปตลอดชีวิตจะไม่มีวันลืมได้เลยจะอยู่ไกลแค่ไหน รำลึกนึกถึงด้วยเคารพบูชาในเมตตาของหลวงพ่อเจ้าคุณ สถิตไว้ในเรือนใจอย่างไม่แปรปรวน ทุกครั้งที่ดิฉันบ่นปวดศีรษะคุณบุญส่งมักจะบอกให้ไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานแก้กรรม บอกอย่างนี้ทุกที ดิฉันไปแน่นอน มีโอกาสเมื่อใดจะต้องไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานทดแทนพระคุณหลวงพ่อที่มาเป่าศีรษะให้หายปวด แสดงว่าหลวงพ่อเจ้าคุณแยกกายทิพย์มาจากวัดอัมพวันสิงห์บุรีได้แน่นอน เวลาลูกศิษย์คนใดอยู่ในภาวะลำบากถึงที่สุด หลวงพ่อเจ้าคุณจะแยกกายทิพย์ถอดกายทิพย์ไปช่วยเหลือได้แน่นอน ดิฉันพิสูจน์มาแล้ว เห็นมาแล้วด้วยตนเอง จึงยอมเชื่อว่าเป็นความจริง หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชสุทธิยานมงคลสอนให้ทุกขณะจิต เป็นอาการให้อยู่ในปัจจุบัน อดีตลบทิ้งไปเลย อนาคตอย่าไปฟุ้งซ่าน ทำปัจจุบันให้อยู่ในอาการมีสติพร้อมเท่านี้ เอาลำพังแค่ว่าหาปัจจุบันให้พบ แล้วอย่างอื่นได้มาหมด เพราะปัจจุบันเป็นด่านสำคัญยิ่งยวดสำหรับผ่านไปสู่ความสำเร็จในการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ เมื่อไม่รู้ต้องยอมโง่ หลวงพ่อเจ้าคุณบอกให้โง่เข้าไว้ แล้วจะได้ดี อย่าเอาตัวฉลาดมาเป็นครูนำหน้า พังทลายไม่สำเร็จมรรคผลในชั้นเชิงปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ ต้องให้โง่เข้าไว้ ก็มาตรงกับสุภาษิตจีนบทหนึ่งเขาสอนไว้ว่า โง่ไม่เป็น ฉลาดไม่ได้ ยืนหนอห้าครั้งเนี่ย ทำบ่อยๆ ทำสม่ำเสมอ ทำทุกวัน ทีเด็ดของหลวงพ่อเจ้าคุณวัดอัมพวัน สิงห์บุรี ตรงยืนหนอ ยืนหนอห้าครั้ง วันละหลายหน ทำเข้าเถอะ ยืนหนอห้าครั้ง ทำให้ถูกจังหวะ ลงอาการเคลื่อนของสติ ให้เข้าจังหวะให้ดีๆ ยืนหนอห้าครั้งนี่แหละ ทำให้ช้าเข้าไว้ ช้าที่สุดเลย ไล่จากล่างขึ้นกลางกระหม่อม กดจากกลางกระหม่อม ลงมาผ่ากลางกาย ลงถึงศูนย์ถึงพื้นเลยนะ เด็ดขาดจริงๆ มีอยู่วันหนึ่งกำลังทำอาการยืนหนอตอนค่ำๆปรากฏอยู่ กายทิพย์หรือว่าธรรมกายหรือกายในกายของข้าพเจ้า มันหลุดออกมายืนหันหน้ามองดูกายเนื้อเข้าให้ละสิ ระยะห่างขนาดหนึ่งวายืนหันหน้ามองกายเนื้อของตนเอง เอ้า นั่นตัวของเรา และนี่ตัวตนของใครล่ะ ก็จำได้ สัญญามันบอกนี่กายแท้จริงของดั้งเดิมของเราล่ะ มันโปร่งใสโปร่งแสง รู้สึกได้เลย ตอนนั้นค่ำประมาณเกือบห้าทุ่มข้าพเจ้าก็ปฏิบัติตามแบบฉบับของหลวงพ่อเจ้าคุณ สอนคือให้ยืนหนอแล้วไปเดินแล้วไปนั่งต้องให้ต่อเนื่องกันสามอิริยาบถนี้จะต้องให้ต่อเนื่องเหมือนกรอได้เข้ากระสวยทิ้งช่วงไม่ได้ สติมั่นคงดีมากตอนนี้ก็เดินจงกรมเรื่อยไปจากนั้นถึงค่อยๆย่อตัวลงหนอตามอาการไล่ระดับย่อลงจนถึงพื้นหนอสุดท้าย จากนั้นก็พองหนอยุบหนอเรื่อยไป เกิดเรื่องเลยทีนี้เจ้ากายข้างในของข้าพเจ้าที่มันโปร่งแสงไร้เนื้อไร้กระดูกจะเรียกว่ากายทิพย์หรือว่าธรรมกายคงไม่พลาดมันออกมานั่งหันหน้ามองกายเนื้อของข้าพเจ้าห่างประมาณหนึ่งวาเหมือนตอนยืนหนอ พอถอนออกจากสมาธิก็มานึกทบทวนอาการที่เกิดขึ้นลำดับมาอย่างไงก็นึกย้อนไปถึงของเก่าๆที่เคยค้นลึกๆมาจากอิทัปปัจจยตาและก็ปฏิจจสมุปบาทและตถตาในคัมภีร์ของสมเด็จเจ้าประคุณหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุท่านเขียนสอนชาวโลกเอาไว้ ทุกขณะจิตเคลื่อนไหวไปนั้นถูกกำหนดด้วยสติควบคุมไม่คลาดเลยรูปกับนามเขาทำงานธรรมชาติของเขาล้วนๆเข้าให้แล้วในเมื่อทุกขณะจิตเคลื่อนไหลของลมหายใจเข้าออกด้วยสติกำกับอยู่ไม่คลาดแบบล้วนๆอยู่อย่างเงี้ย อดีตที่ไหนอนาคตที่ไหนจะลอยหน้าขึ้นมาได้ก็ทุกขณะจิตกำหนดลมหายใจอยู่ในปัจจุบันล้วนๆแล้วอย่างเงี้ยสติกับลมหายใจมันหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว มันเป็นของขี้ไปแล้วไม่มีอะไรคู่ในโลกนี้ในการฝึกสติปัฏฐานสี่ต้องไล่เรื่องประเด็นความหลงเคยชินอะไรๆที่มันเป็นของคู่ให้เหลือแต่ของขี้เท่านั้น เมื่อทุกขณะจิตของลมหายใจเข้าออกมีสติผนึกหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวอยู่ล้วนๆอย่างเงี้ยเบญจขันธ์และก็นิวรณ์ห้าถูกฟันฉับดับสนิทไม่เหลือซากเลย ตรงจุดนี้ขันธ์ห้าและนิวรณ์ห้าไม่เหลือซากไปแล้วในเมื่อทุกขณะจิตของลมหายใจเข้าออกเหลือแต่สติล้วนๆอยู่อย่างนี้แล้ว ดับไม่เหลือซากในแวบเดียวฉับไวกว่าฟ้าแลบเสียด้วยซ้ำไป ถึงตรงจุดนี้อยากจะวิ่งไปกราบเท้าหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชสุทธิยานมงคลท่านสอนประยุกต์รวบรัดดีเหลือเกินยอดเยี่ยมจริงๆนี่แหละงานปลุกคนให้ตื่นสอนคนให้เป็นงาน เอามาถึงตอนทำอดีตให้เป็นปัจจุบันจะทำอย่างไรเพราะหลวงพ่อเจ้าพระคุณพระราชสุทธิยานมงคลเน้นมากเรื่องฝึกสติปัฏฐานสี่ต้องให้อิริยาบถยืนเดินนั่งให้ต่อเนื่อง เหมือนกรอได้เข้ากระสวยต้องต่อเนื่องอย่าให้ขาดช่วงอย่าทิ้งจังหวะยืนครึ่งชั่วโมงเดินครึ่งชั่วโมงแล้วไปนั่งครึ่งชั่วโมงเอาให้ติดต่อกันให้ต่อเนื่องกันทำอย่างเงี้ยหลวงพ่อเจ้าคุณบอกว่าจะได้ผลแน่นอนและก็เร็วด้วย ข้าพเจ้าเล่นมุมกลับย้อนสอนคำกล่าวของหลวงพ่อเจ้าคุณ เอาด้ายหลอดมาหนึ่งหลอดขึ้นไปยืนชั้นบนของตัวอาคารของตัวบ้าน แกะปลายเชือกที่เสียบหลอดด้ายออก แล้วกระตุกหลอดด้ายวืดเดียว หลอดด้ายถูกกระตุกวืด มันหลุดหวือลงไปสุดปลายด้าย เป็นหลอดด้ายห้อยตุ้งติ้งตุ้งติ้ง ทำอดีตให้เป็นปัจจุบัน เอาชนิดอย่างให้เห็นเป็นหุ่น เป็นตุ๊กตาให้เห็นชัดๆกันเลย ไม่เชื่อลองทำดู วิธีทำอดีตให้เป็นปัจจุบัน ขณะกระตุกหลอดด้าย วืดหวือวืดลงไปเท่านั้น ท่านกำลังทำอดีตให้เป็นปัจจุบันแล้ว ใช่หรือไม่โปรดติดตามคนเหนือกรรม ประสบการณ์ปฏิบัติธรรมหลวงพ่อจรัญติตะธัมโม ตอนที่ สามสิบสี่ ในคลิปต่อไป